สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่องภูไทบ้านโพนนะครับเมื่อนี้พบกับเบาลีนะครับ อ่านะครับเมื่อนี้อ่าเฮามาสวนนะครับเมื่อนี้ มีแม่นสวนของตัวเจ้านะครับ แต่ว่าเป็นสวนของยายนะครับ เป็นสวนของแม่ใหญ่นะครับเมื่อนี้เฮาสิมาเบิ่งอ่า พอดีเพิ่นติดโซล่าเซลล์ครับพี่น้องติดปั๊มโซล่าเซลล์เนาะก็เลยว่าสิเอามาเบิ่งนะครับ เพราะว่าเอาเฮาสิมาเบิ่งว่ามาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับหาเธอ หาเธอสวนของบาลีก็จะติดคือกันนะครับ ก็เลยเลยเอามาเบิ่งนะครับ มามาเนี่ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับโซล่าเซลล์นะครับ ติดติดแผงโซล่าเซลล์สูบน้ำนะครับ มาเสื้อสวนสวนพุทรานะครับนี่สวนมะทันนะครับนี่ทั้งหลังผมเห็นปะ อ่า อืมอ่าโอเคนะบัดนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง โซล่าเซลล์ครับ อ่านะครับ ตอนนี้อยู่ทางหน้าผมแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ โซล่าเซลล์นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อันนี้เพิ่น เอ่อเขาเพิ่งเขาเพิ่งเอามาติดเมื่อกี้นี่นะครับ เอ่อ ติด เพิ่นมาจากสกลนครภาษานะครับ เพิ่นที่มาติดเป็นชุดมินินะครับ เพิ่นบอกนะครับมินิ นะครับนี่นะครับเกียรรอบๆนี่นะครับ เป็นแผง ฐานนะครับ ฐาน ฐานสามารถปรับได้นะครับนี่ ตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นช่วงเสาร์นะครับ เป็นช่วงตอนนี้ประมาณสิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับนี่นะครับ อ่าเพิ่นฝั่งนี้นะครับ ถ้าสมมติว่า แดดมันแดดช่วงบ่ายอยู่ฝั่งปีเขาก็สามารถปลด ปลดน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเอาตัวนี้ลงมาติดติดมองนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สามารถอ่า อ่าปรับปรับหน้าปรับหน้าได้นะครับตัวนี้ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมสีมาเฮอเบิ้งสเปคสเปคของแผงนะครับ นะครับอ่า ตัวนี้นะครับไซส์ไซส์ อ่ากำลังนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ แรงดันนะครับ แรงดัน สูงสุดก็ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ส่วนกระแสก็ประมาณ เก้าจุดห้าเจ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็สีมาเบิ่งอุปกรณ์ข้างในนะครับผม อ่านี่นะครับร้านเพื่อน โอเค โฆษณาเฮอละเด้อ ตามนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่านะครับ นี่ก็จะมี ตัวนี้จะเป็นเอ่อเครื่องปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นเบเกอร์นะครับ เบเกอร์อ่ะเปิดปิด เปิดปิดไฟจากแผงนะครับนี่นะครับ อ่า อันนี้เป็นแบบต่อตรงนะครับ ต่อตรงแผงเลยนะครับอันนี้ก็ โจได โจไดฮัตสึ นะครับซื้อ ยี่ห้อปั๊ม มั้งนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยววันนี้เราไปเบิ้งปั๊มนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมนะครับเดี๋ยว เราสิทดสอบปั๊มน้ำเลยนะครับอ่ะ ตอนนี้ไฟอยู่เป็นเป็นสถานะปิดอยู่นะครับออฟนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็สีมาเปิดนะครับนี่นะครับ อันนี้ไฟนะครับไฟจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ อ่าอันนี้สายสายทางตื้นนะครับสายมาจากโซล่าเซลล์เข้าเบรกเกอร์นะครับแล้วก็เขาก็ on เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับท่าน โอเคนะครับนี่แล้วก็ ไฟแล้วก็มาเข้าเครื่องนะครับมาเข้าปั๊มนะครับนี่นะครับสี สีสีดำกับสีแดงนี่เป็นไฟจากโซล่าเซลล์เข้า เข้าเครื่องปั๊มนะครับอ่า อ่าตัวนี้จะเป็นสายไฟไปหาปั๊มนะครับตัวนี้ อ่ะโอเค เราก็มาเปิดเครื่องนะครับนี่นะครับเป็น สวิตช์สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับเปิดอ่าโอเคเปิดนะครับ กาชิชุอ่าเครื่องกาชิซู แรงดันนะครับแรงดันจาก จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้อยู่ที่สามสิบแปด สามสิบแปดโวลต์นะครับอ่าโดยโดยประมาณนะครับอ่าโอเคตอนนี้น้ำไหลแล้วนะครับ อ่านู่นนะครับคุณ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้ง น้ำนะครับน้ำไหลปริมาณน้ำไหลตอนนี้เอ่อแดด สิบเอ็ดนาฬิกานะครับโดยประมาณนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้เขาก็อยู่ สวนพุทรานมสดนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นของยายนะครับ เป็นสวนแม่ของพ่อนะครับ <laughs> บอกง่ายๆ อ่าสวนพุทรานมสดครับเมื่อนี้มาสวนมีใหญ่นะครับ นี่นะครับนี่ อันนี้ ปั๊ม submerse ตัวนี้เป็นปั๊ม submerse อ่าสามร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ ขนาดขนาดนิ้วครึ่งนะครับเนี่ยท่อนิ้วครึ่งน้ำกะ น้ำกะถือว่า แดดประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับนี่ อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ นะครับ นะครับแรงดันน้ำ ตอนสิบเอ็ดโมงนะครับแผงโซลาร์เซลล์ สี่ร้อยวัตต์ปั๊มสามร้อยวัตต์นะครับเนี่ย อ่าประมาณนี้ อ่าอุ้ย หลุด <laughs> เดี๋ยวเอาไหม ไม่ได้เขาไม่ได้ล็อกแน่นนะครับ อ่าโอเคนะครับน้ำก็ ประมาณนี้นะครับถือว่าใส่ได้นะครับน้ำ ขนาด นิ้ว เอ้ย ไม่มีแม่นิ้วครึ่งเนี่ยว่ะนะอ่า โอเคครับน้ำประมาณนี้ แต่ว่าใส่ได้นะครับ เหมาะกับ การเกษตรนะครับนะครับ สูบเสื้อสวนพุทราครับผม พุทรานมสดเนาะบ้านเฮาบ้านโพนนะครับผม เอาช่องภูไทบ้านโพนนะครับเราต้องมา ถ่ายสวนอยู่บ้านโพนนะครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็อากาศก็ร้อนนะครับพี่น้องเบิ้ง อ่า วันนี้มาสดๆเลยนะครับวันนี้ อ่านะครับผม โอเคนะครับ <laughs> เรียกก็ฮ้อน พอดี หน้าตาอาจจะผิดระเบียบจังหน่อยนะเพราะว่าหนวดเขาไม่ได้โกนเลยนะเพราะว่า ขาดเอตงานนะครับผม <laughs> ไม่ค่อยได้ดูแลเจ้าของเขาเลยนะครับ นะครับ โอเคครับอันนี้ก็สำหรับเออ พ่อแม่พี่น้องเบิ้งไว้นะครับสำหรับเป็นเป็นทางทางเลือกนะครับทางเลือกในการ การทำเกษตรนะครับระบบน้ำนะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ผมว่ามันมันดีนะครับสำหรับเอ่อส่วนส่วนคนที่เอ่อไฟฟ้า เฮาเฮาไม่ถึงนะครับ บางคนอาจจะอยู่ไกลนะครับบางคนอาจจะอยู่ทั้งภูพูนนะครับค่ะไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ ขอแค่เฮามีเอ่อบ่อบาดาลนะครับเฮาก็เจาะบาดาลแล้วก็ สร้าง โซล่าเซลล์ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำสำหรับการเกษตรนะครับมาติดนะครับปั๊ม submerse นะครับสูบจากบ่อบาดาลขึ้นมาใส่นะครับ ปั๊มนี้ก็เพิ่นก็ใส่ห้องน้ำนะใส่เสื้อห้องน้ำเพิ่นนะครับอยู่สวนมันก็มีห้องน้ำแล้วก็ใช้ในการ อุปโภคนะครับ ใช้อุปโภคพวกเอ่อ พวกล้างจานล้างถ้วยนี่ครับ ประมาณนี้นะครับกับถือว่าใส่ได้ครับกับ แรงดันซ้ำนี้นะครับ <laughs> ต่อไปในเพิ่นกสีเอสเป็นแท้งแท้งน้ำนะครับแท้งเก็บน้ำทั้งเทิงนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องเบิ่งนะครับว่า ประสิทธิภาพของปั๊ม submerse ตัวนี้มันสามารถสูบขึ้นไปได้สูงซ้ำเลยแต่ว่าตอนที่สร้างเพิ่นมาติดเพิ่นว่าประมาณ จากเมตรบุ่นนี่ สามสิบเมตรมั้งนะครับแนวดิ่งนะครับสูบขึ้นแนวดิ่งเพิ่นว่าสามสิบเมตรผมก็มีรู้จักคือกันนะครับว่ามันสิได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่า แรงดันน้ำก็ประมาณนี้นะครับมันก็บ่ได้ตอนนี้มันอาจจะแดดยังมีทันแหงนะครับมันเลยไม่ได้เต็มท่ออ่าโอเคนะครับ อ่านะครับสำหรับ เพลอนะครับ <laughs> หรือว่า คนไหนนะครับที่ อ่า ชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเฮอเบาลีในเรื่องช่องภูไทบ้านโพนครับ ตึงโดดนะครับ เฮิงๆนะครับจะมาถ่ายวิดีโอเท่านึงเพราะว่าหนึ่งก็คือทำงานประจำนะครับเบาลีทำงานโรงงานเนาะเป็นเบาโรงงานทำงานอยู่โรงไฟฟ้าครับ แล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับนอกจาก เพราะว่าเขิงๆนะครับจะได้ มีโอกาสออกมาแนวนี้เพราะว่าบางเทื่อกันเนี้ยอยู่บ้านนะครับกันเนี้ยค่ะวิหลายนะครับ ไปสวนด้วยกันนะครับอยู่บ้านกับไปสวนเลยไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายเท่านี้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับ นะครับ